ครับ ย่าวไปแล้วเนี่ยขามหัวน่ะมีแห้ง นะครับมันสิตกข้างหลัง
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่เราออกจากหมู่บ้านไปเนี่ย จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในการเริ่มตั้งแต่การอพยพไปถึงจุดรองรับผู้อพยพก็จะมีหน่วยงานดูแลนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องนะครับ
นายเฉลิมจันทองแปด ขึ้นมาบ่ครับ ชลบ เดี๋ยวพอแล้ว ไม่ใช้ นะครับน่าเห็นบ่ยาสีฟันเห็นบ่ บ่ต้องเอาไปหลอดใหญ่ ข้างหน้าเขามีข่าวไป
นะครับบอแมนว่าพ่อแม่ลูกไปลงเหมือนให้หัวหน้าครอบครัวไปลงคนเดียวว่าครอบครัวท่านบ้านเลขที่นี้นายนี้นะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าในการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สินของพี่น้องเราครับนะครับ มาปฏิบัติงานร่วมกับเรามาลาดตระเวนเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับ ซึ่งในการส่งกำลังบำรุงนะครับ
นะคะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์บ่ปกติเกิดขึ้นในเขตชายแดนเฮานะคะ ให้พี่น้องนะคะ เขาหลุมหลบภัยนะคะหลุมหลบภัยที่เตรียมพร้อมไว้นะคะ เขาหลุมหลบภัยนะคะให้อยู่ในที่สงบนะคะให้มี
น้อยน้อย ไปแลกน้อย แลกน้อย
ไปเร็วค่ะหลุมหลบภัยแล้ว จ้องนี่มันจังไว้อัดแล้ว ไปไปไปเขาทั้งนั้นไปเขาทั้งนั้นไปไปเขาทั้งนั้นมันจังไว้อัด ตั้งกลางก็ได้ หลุมนั่นก็ได้หลุมนี้ก็ได้มาแยกกันมา เอามาข้างในปืนลอยใส่ไหน ไป เขาอายุกี่น้องอยู่ได้ มา ไปบอกพ่อใหญ่ บอกไปได้ดี ไปคือจริงเด้อนี่เด้อ
ประชาชนทะเบียนบ้าน เอกสารสำคัญ
ยาประจำตัวเอาอย่างนั้นสิได้ขวดได้อย่างแล้ว ได้แต่เครื่องนุ่มเครื่อง อันนี้ทำเถอะ ไป
ไปบัตรมีบ่ โอ้ทะเบียนบ้านได้
อันนี้ก็ได้สำเนาก็บัตรตัวเดียวกันเนี่ย
โอ้ดีดีดีได้มานี่ละของสำคัญ ขุนได้หดแป้งมาท่า
นะครับดูแลบ้านเราดูแลทรัพย์สิน ผู้ใดมีเป็ดมีไก่เดี๋ยวหอบไปนั่งบอ ผู้ใดมีหมู มาดู ที่หนึ่งเลยบ้านเฮานี่ ครับผมขอบคุณ ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบพื้นที่ตำบลเสาธงชัยก็ได้เดินทางเข้ามาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันนี้ก็มาที่บ้านโนนสว่างพัฒนาหมู่9นะครับเพื่อทำการซักซ้อมความเข้าใจตามแผนป้องกันและบรรเทาภัย ในภาวะไม่ปกติของจังหวัดศรีสะเกษตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งก็จะเป็นสอดคล้องกับแผนของ ทางหน่วยทหารคือแผนเผชิญเหตุในการอพยพประชาชนนะครับในการเข้ามาในวันนี้เป็นการซักซ้อมความเข้าใจพี่น้องในเรื่องการเตรียมตัวเป็นบุคคล นะครับที่จะต้องหากกรณีในการมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จะอพยพจะต้องมีสิ่งของอะไรในการเตรียมการบ้างและประการที่2ก็จะเป็นการเตรียมในเรื่องความเข้าใจในการใช้หลุมหลบภัยที่ทางราชการจัดให้ในส่วนกลางพี่น้องจะเข้าพื้นที่ ปลอดภัยได้ถูกต้องไม่สับสนนะครับก็เป็นการซักซ้อมความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ